เออกูได้แล้วกูคือกอดซิลล่า บักคนบักมนุษย์แกเป็นเพียงแค่มนุษยชาติที่กำลังจะล่มสลายแก กูตบโอ้โหทำไมคนแม่งเก่งจังวะไอ้เหี้ยเออเอออ้า ย
ไอ้ควาย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เอ่อวันจันทร์นะแต่เราก็จะเอาอ่าวันจันทร์ เป็นวันไอ้นี่แล้วกันนะก็ถือว่า น้องมีน้องมาทวงนะครับผมพี่ แล้ว อ่าทัวร์แม่อ่ะทัวร์แม่ผมอ่ะพี่ทัวร์แม่หายไปไหนอ่ะซึ่งเมื่อวานนี้ผมอ่าไม่ได้ลงไว้นะครับผมซึ่งก็มีธุระอะไรนิดหน่อยนะครับเลยไม่ได้ทำคลิปแต่วันนี้มาแล้วไอ้น้องเอ๋ย <laughs> มีน้องมันหล่อเทบอกมาพี่ลองอ่า ทัวร์ map ผมหน่อยครับ map ก็อดซิลล่าปะทะของไอ้ โอเคครับเราเข้ามาแล้วพร้อมดาวน์โหลดให้น้องเขาอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่าฮันแมนเหรอ ฮูแมนผู้คนทหารโอ้โอ้มันต้องให้เล่น ก็อดซิลล่าโอ้ไอ้นี้ก็อดซิลล่าหุ่นยนต์เฮ้ยน้องเขาทำดีว่ะดูก็อดซิลล่าอันนี้ดูคิงคองของ ของ นี่นี่นี่เรามาเป็นก็อดซิลล่าดีกว่าอุ้ย เฮ้ย นั่นไงนั่นมันคนเฮ้ยไอ้มนุษย์แกจงตายไปเสียเออ ข้าคือก็อดซิลล่าข้าคือก็อดซิลล่า มึงตายไอ้สารยามเอ้ยโอ้ เอออีมันยิงปืน มึงยิงปืนเหรอมึงมึงเจอ ulti กูมึงเจอ ulti กูว้าว ว้าวเออ เออกูได้แล้วกูคือก็อดซิลล่า บักคนบักมนุษย์แกเป็นเพียงแค่มนุษยชาติที่กำลังจะล่มสลายแก กูตบโอ้โหทำไมคนแม่งเก่งจังวะไอ้เหี้ยเออเอออ้า ย
ไอ้ควาย
มึงเป็นคนมึงเก่งกว่าก็อดซิลล่าได้ยังไง
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เออกูคือ เมกากอดซิลล่ามึงอยู่ไหนไอ้พวกเรามนุษยชาติที่โง่เขลา เฮ้ยทำไมมนุษย์มันแรงจังเฮ้ยมนุษย์ขี้โกงทุกคนโอ้
ชั่วโมงต่อมา
โอ้ย แม่งคนขี้โกงขี้หมายไอ้ฟาด เอาของเอาของเออกูคือของ เฮ้ยเฮียก็อดซิลล่าเราคือมนุษย์นี่ฟันฟันก๊อต สามคืออะไรวะ เออช่วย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 เราคือของเราคือมนุษยชาติตัวเดียวกันเรานี่นี่นี่ตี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 ฟันฟันก็มาดิก็มาดิเฮ้ยเลขสี่โอ้ เอออะไรก็ไม่รู้มนุษย์แม่งเก่งชิบเป๋งเลยอย่าอย่ามนุษย์เราทีมเดียวกันเพื่อน <laughs> มนุษย์เราทีมเดียวกันอย่าฆ่ากันเลยนะนี่ฟันฟันกูคือคิงคองคิงคองอ่ะโอ้วูกาวูกาวูกาเออนี่มึงมนุษย์ผู้โง่เขามึงแตกมึงแตกไอ้นี่นี่ไอ้นี่มึงแตกมึงแตก เฮ้ยคองว่าไงเพื่อนฟันมนุษย์เลยมนุษย์แม่งมันโกงว่ะ ตบแม่งเลยไอเด็กกระโปรงพวกเนี้ยตบมัน มันนี่มัน อืมอืมมันเด็กกระโปรงมันเด็กกระโปรงอืมแตกไหมเอามันหายไปไหนแล้ว โอ้
ไอ้ควาย
ทำไมคนมันโหดจังวะ มึงสร้างแมปยังไงของมึงเนี่ย เอาคนเอาคน ฮัลโหลเออเป็นคนละเป็นคนละ มีปืนมีปืน มาเด มาเด เออ เออไอ้ก็อดซิลล่าหน้าโง่อุ๊ย ติดถังขยะ มึงเป็นแค่แย่กูจะฆ่ามึงยิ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 งโอ้โอ้ยิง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 มึงเป็นเพียงแค่ตัวเฮ โอ้ยยิงยิงยิงโอ้ยโอ้โหไอ้ของไอ้สารเรียมเอ้ยมึงถือขวานของทอไม่ได้ไว้ รบ เอ้ยอันนี้อันนี้คือฉาก นี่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 ยิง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 เออเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยมนุษย์มนุษย์เหมือนกัน เราคือมนุษย์เพื่อนเราคือมนุษย์ก็ไอ้เหี้ยแล้วฆ่าแม่งเลย <laughs> สะใจเว้ยไอ้กอซิลล่าแตกโอ้โหคนแม่งโคตร โอ พี ครับทุกคนคิดดูว่ากอซิลล่าจะ โอ พี คน โอ พี กว่า เอาว่ะเก็บสองเก็บสองมึงเจอมนุษยชาติฮะไอ้พวกแกน่ะไม่มีทางที่จะมาล้มล้างสถาบันมนุษย์ผู้ทรงศักดิ์ นะไอ้พวกหน้าโง่ไหนก็ซิลงก็ซิล่าอยู่ไหนหมดแม่งคนฆ่าคนนี่นะกูว่า เจอคนนี่นี่นี่คนหนอคนหนอแอบไปยืนอะไรอยู่ตรงนี้ยิงแม่ง นี่ ยิง ยิงแม่งยิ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 งแม่งบัก นี่ยิง ไปไหน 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 นี่นี่ไปไหนไอ้คน ไปไหน ไปไหนไปไหนฆ่ากันว้ายไอ้เหี้ย มนุษยชาติจะล่มสลายเพราะพวกมึง ยิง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่มีใครเล่นก็ซีลงก็ซีล่ากันแล้วแม่งเล่นคน เออแตก เอาดิเอาดิ เอาดิ ฮะ ก็ซีลงก็ซีล่าก็มาดิ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับหัวฟูทัวร์ map นะซึ่ง map นี้เป็น map ก็ซิล่าปะทะคองตอนแรกก็เออเอองงงหน่อยแต่ต้องเปิดห้องให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยนะครับถึงจะสนุกนะ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันเราจะเจอกันกับอ่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นทัวร์ map อีกนะครับซึ่งมีน้องๆส่ง map เข้ามาเยอะมากพี่ก็ต้องทำทัวร์ map ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับ map ต่อไปสำหรับ map ก็ซิล่าปะทะคองวันนี้บอกเลยว่ามนุษย์นี้ โอ พี สุดๆนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายเจวู